ผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ อยากที่จะแชร์คลิปนี้ออกไปก็ได้เช่นกัน มันก็เหมือนเป็นการแบ่งปันเนาะ แบ่งปันโชคลาภแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับผู้ที่ได้มีโอกาสเข้ามาดู แชร์กันออกไปเยอะๆ คนจะได้รู้ คนจะได้รับรู้ได้ส่งต่อบารมีองค์ท้าวเวสด้วยรวมถึง ถ้าใครมีโชคลาภวาสนาเนาะก็อาจจะได้สิ่งดีๆนี้ร่วมกัน
ครับ
เราสวดบูชาท่านซะหน่อยไหม
ได้ครับ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายัมมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
สาธุ
ธูปตัวเลขนะฮะที่ผ่านพิธีบวงสรวงปลุกเสกมาแล้ว แล้วก็จุดครบเรียบร้อยแล้วอยากจะบอกแบ่งปันดูดีๆนะฮะ
ชัดมากจริง
ดูอีกทีนะฮะใครที่เข้ามานะครับเมื่อกี้เราจุดธูปมหามงคลเลยนะฮะเลขที่ได้นะครับก็คือ